ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์เตือนคุณประจำวันที่ 5 เมษายน 2566 ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไปยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วในการรูดซื้อสินค้า คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมี 6 รหัสอันตราย ที่เสี่ยงในการโดนขโมยเงินจากบัตรประชาชนของคุณนะฮะดูด่วนฮะว่าคุณเนี่ยได้ใช้ 6 รหัสอันตรายนี้หรือไม่ ซึ่งหลายคนรู้เนาะตอนที่ไปยืนยันตัวตนนะครับทางธนาคารเนี่ยจะให้คุณเนี่ยตั้งรหัส 6 ตัว ซึ่งอันดับหนึ่งที่อันตรายมากที่สุดคือ 1 2 3 4 5 6 นะไม่รู้ว่าคุณมีรหัสนี้หรือเปล่า อันดับ 2 คือเลข 1 6 ตัว อันดับ 3 เลข 0 4 ตัว อันดับ 4 1 2 1 2 1 2 นะครับ และอันดับ 5 เป็นห่วงมากหลายคนเนี่ยตั้งรหัส 6 หลักเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ ซึ่งหากบัตรประชาชนของคุณหายปั๊บ แล้วคนที่เขาได้เนี่ยเขาลองไปรูดซื้อสินค้า โดยเดาจากวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ยเขาอาจจะได้ใช้สิทธิ์รูดซื้อสินค้าในเดือนนั้นไปเลยนะครับ และอันดับ 6 คือหมายเลขบนบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ หากคุณทำบัตรประชาชนหาย คนที่เขาได้บัตรหรือว่าคนที่เขาขโมยบัตรของคุณไปเนี่ย เขาอาจจะไปรูดซื้อสินค้า และลองเดาหมายเลข 6 หลัก จากหมายเลขบัตรประชาชนของคุณ 13 หลักได้ นี่คือ 6 รหัสอันตรายนะครับ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ตั้งรหัสเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าหากตั้งนะครับ สตังเป็นห่วงเนาะ อยากให้ไปเปลี่ยนรหัสให้มันซับซ้อนกว่านี้นะฮะ ให้คนที่เขาเนี่ยคิดร้ายไม่สามารถที่จะเดารหัสของคุณได้นั่นเองนะครับสำหรับการไปเปลี่ยนรหัสนะครับ ก็สามารถไปได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับทำขั้นตอนเหมือนการยืนยันตัวตนเลยก็ไปเปลี่ยนรหัส 6 หลักได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้รหัสอันตรายเหล่านี้อยู่แล้วนะฮะก็ใช้ได้ปกตินะครับ หรือว่าถ้าใครมีรหัสอันตรายแต่ว่าไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องดูแลบัตรประชาชนของคุณให้ดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเตือนคุณผู้ชมเนาะ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวโดยตรงจากสตางค์ก่อนใคร อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ